จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจังหวัดปัตตานี เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางด้านอัตลักษณ์ ศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งเยาวชนในยุคปัจจุบันไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาสัมผัส หรือแลกเปลี่ยนกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งความเชื่อ ความศรัทธา ศาสนา วัฒนธรรม การได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้ความแตกต่าง ทำความรู้จักซึ่งกันและกัน รวมถึงได้เรียนรู้สัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนที่มีทั้งพี่น้องไทยพุทธ มุสลิม และจีน จากประสบการณ์และสถานที่จริง จะทำให้ Gen Z คนรุ่นใหม่ เกิดความรักความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติ ศาสนา และทำให้สภาพพื้นที่ตลอดจนเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคักตามเดิม
เป้าหมายนะครับของการทำแผนที่เดินดินนะครับอันดับที่หนึ่งคือทำให้เราเห็นภาพรวมนะครับของชุมชนพื้นที่นั้นๆได้อย่างรวดเร็วอันที่สองเราใช้ระยะเวลาไม่นานเราใช้เวลาในการเดินสำรวจครึ่งวันเราก็ได้ข้อมูลแล้วก็เรามาทำการสรุปข้อมูลอันดับที่สามนะครับมันทำให้ข้อมูลที่เราได้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือเพราะว่าลงไปถามเองลงไปคุยเองลงไปเห็นเองแล้วก็มาขีดเขียนเป็นแผนที่เดินดินสิ่งที่เราจะขีดเขียนในแผนที่เดินดินสามารถเขียนได้หลายมิติไม่ว่าจะเป็นมิติของสังคมมิติของวัฒนธรรมมิติของความเชื่อมิติของวิถีชีวิตมิติของทรัพยากรมิติสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันก็จะประมวลให้เป็นแผนที่เดินดินที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์เพื่อให้เกิดความเข้าใจในสังคมโดยเฉพาะสังคมในพื้นที่พหุวัฒนธรรมจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือให้สามารถเข้าใจบริบทความแตกต่างความหลากหลายและความสวยงามที่มีอยู่ในชุมชนมันก็จะทำให้เด็กสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขครับ
การที่เรามีเยาวชนมาทำแผนที่เดินดินในครั้งนี้เราสามารถที่จะรู้แหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะเรามีมัสยิดเรามีวัดด้วยแล้วก็เรามีกู้ชีพกู้ภัยสามารถที่จะให้พวกเรามาศึกษาและก็ท่องเที่ยวเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของพี่น้องเราที่อยู่ละแวกนี้ในชุมชนแห่งนี้ได้ครบทุกมุมเลย
การได้มาเรียนรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยพุทธนะคะ ซึ่งวัดนะคะก็เป็นจุดศูนย์รวมทางจิตใจของคนไทยพุทธส่วนมัสยิดก็เป็นจุดศูนย์รวมทางจิตใจของคนที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ พวกหนูเนี่ยก็ได้เข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ
ดีใจที่พวกเราอยู่อย่างกันสันติสุข
ค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูดีใจและปลาบปลื้มค่ะที่พี่น้องชาวไทยและมุสลิมสามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ค่ะ
และหมุดหมายที่สำคัญที่เราได้เขียนลงไปในแผนที่เดินดินแห่งนี้ก็คือว่าเป็นหน่วยบรรเทาสาธารณภัยแก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลบางปูนะครับซึ่งจะอยู่ในบริเวณมัสยิดนะครับเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่แห่งนี้ก็จะมีหน่วยงานนี้ที่อยู่ช่วยดูแลแล้วก็ให้บริการแก่ประชาชนนะครับซึ่งเราเองก็ต้องเขียนหมุดหมายหน่วยบรรเทาสาธารณภัยนี้ลงในแผนที่
ผมดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาการเขียนแผนที่เดินดิน เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งที่ผมได้ไปจุดท่องเที่ยวต่าง ๆ ผมก็ได้ไปเรียนรู้กับสิ่งที่ผมยังไม่เคยพบเห็นเห็นถึงความหลากหลายของวัฒนธรรมของประชาชนที่เราได้อยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันเนี่ยมันสำคัญมาก ถึงแม้จะเป็นสังคมที่แตกต่างกัน แต่เราก็ยังสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ครับผม
วันนี้เราก็มาลงพื้นที่ที่อุโมงค์ป่ากงกลางนะคะ ที่ไหนคะนาวา
ที่ Amazing บางปูค่ะ
จากการลงสำรวจพื้นที่ในครั้งนี้จะเห็นได้ว่าธรรมชาติของที่นี่สวยงามและสมบูรณ์แบบมาก เหมาะแก่การพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปได้ค่ะ
ภูมิใจที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครั้งนี้ และได้แลกเปลี่ยนความรู้ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ เพื่อจะได้นำไปให้เพื่อนๆได้รับรู้เหมือนที่เราได้มาเยือนค่ะ
ในพื้นที่ประเทศไทยมีอยู่หลายจังหวัดนะครับมีที่มีความเป็นอยู่อย่างหลากหลายวัฒนธรรม เราจัดเด็กๆให้ไปศึกษาดูงานในพื้นที่ต่างๆ ที่มีความเป็นอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เด็กๆได้รับรู้ว่าพื้นที่อื่นๆนั้นเขาอยู่ด้วยกันแบบไหน ซึ่งตรงนี้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้สนับสนุนในการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามสามารถที่จะร่วมกิจกรรมต่างๆ นั้นได้ตามหลักศาสนาได้หมดทุกเรื่อง โดยให้เยาวชนได้เห็นคุณค่าให้เห็นความสำคัญของแต่ละศาสนา โดยเฉพาะเยาวชนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ครับผม
การมีส่วนร่วมของ Gen Z ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ในการร่วมกิจกรรมเขียนแผนที่เดินดิน จะช่วยสร้างความเข้าใจด้วยการเรียนรู้วิถีชีวิตสังคมพหุวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชุมชนไทย จีน มาลายูในพื้นที่ เพื่อสร้างความรู้และหลักความเป็นจริงทางด้านศาสนา ตลอดจนการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายทางด้านศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี ความคิดและความเชื่อที่เป็นอัตลักษณ์ต่อการดำเนินวิถีชีวิตของตนเอง จนนำไปสู่การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างสันติสุข
Gen Z อาสา เขียนแผนที่เดินดิน เฮ้
ติดตามชมรายการ Gen Z อาสาได้ทุกวันพุธและวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาทางททบห้า ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ห้า ดอท เน็ต สนับสนุนโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร